พระวาจาของพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สัปดาห์ที่หนึ่ง เทศกาลธรรมดา บทอ่าน จากหนังสือซามูเอลฉบับที่หนึ่ง บทที่เก้า ข้อหนึ่งถึงสี่ ข้อสิบเจ็ดถึงข้อสิบเก้า และบทที่สิบ ข้อหนึ่ง มีชายผู้หนึ่งจากเผ่าเบนจามินชื่อคีชเป็นคนร่ำรวย เขาเป็นบุตรของอาบีเอล บุตรของเซโร บุตรของเบโครัส บุตรของอาฟียา บุตรของคนเผ่าเบนจามิน คีชมีบุตรชายคนหนึ่งชื่อซาอูล เป็นชายหนุ่มหน้าตาดี มีรูปร่างงามสง่ากว่าชาวอิสราเอลทั้งหลาย สูงกว่าคนอื่นราวหนึ่งศอก วันหนึ่ง ฝูงลาของคีช บิดาของซาอูลพลัดหลงไป คีชจึงกล่าวแก่ซาอูลบุตรของตนว่า จงนำผู้รับใช้ไปด้วยคนหนึ่ง ออกตามหาลาเหล่านั้นเถิด ทั้งสองคนจึงข้ามเขตภูเขาเอฟราอิม ผ่านไปถึงแผ่นดินชาลีชา แต่ก็หาไม่พบ เขาจึงไปหาที่แผ่นดินชาอาลิม แต่ลาก็ไม่อยู่ที่นั่น เขาข้ามเขตแดนเบนจามิน แต่ก็ยังไม่พบอีก เมื่อซามูเอลเห็นซาอูล องค์พระผู้เป็นเจ้าก็ตรัสกับเขาว่า ชายผู้นี้คือผู้ที่เราบอกท่านว่า เขาจะปกครองประชากรของเรา ซาอูลเข้าไปพบซามูเอลที่ประตูเมือง ถามว่า โปรดบอกข้าพเจ้าเถิดว่า บ้านของผู้ทำนายอยู่ที่ไหน ซามูเอลตอบซาอูลว่า ข้าพเจ้าคือผู้ทำนาย จงเดินนำหน้าข้าพเจ้าขึ้นไปยังสักการสถานบนภูเขา ท่านทั้งสองคนจะร่วมกินอาหารกับข้าพเจ้าในวันนี้ พรุ่งนี้เช้า ข้าพเจ้าจะตอบคำถามทุกอย่างของท่าน แล้วจะให้ท่านไป ซามูเอลเอาขวดน้ำมันมะกอกเทศขึ้นมา เทน้ำมันลงบนศีรษะของซาอูล จูบเขาแล้วพูดว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเจิมท่าน ให้เป็นผู้นำชาวอิสราเอลประชากรของพระองค์ ท่านจะปกครองประชากรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ช่วยเขาให้พ้นจากมือของศัตรูที่อยู่โดยรอบ นี่จะเป็นเครื่องหมายพิสูจน์ว่า องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเจิมท่านให้เป็นผู้นำประชากรอิสราเอล ซึ่งเป็นส่วนมรดกของพระองค์ บทอ่าน จากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมาระโกบทที่สอง ข้อ สิบสามถึงสิบเจ็ด เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จออกไปริมฝั่งทะเลสาบอี ประชาชนต่างมาเฝ้าพระองค์ พระองค์จึงทรงสั่งสอนเขา ขณะที่ทรงพระดำเนินไป พระองค์ทรงเห็นชายคนหนึ่งชื่อเลวี บุตรของอัลเฟอัส กำลังนั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสสั่งเขาว่า จงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป ขณะที่พระเยซูเจ้าทรงร่วมโต๊ะเสวยพระกรยาหารที่บ้านของเลวี คนเก็บภาษีและคนบาปหลายคนมาร่วมโต๊ะกับพระองค์และบรรดาศิษย์ เพราะมีหลายคนติดตามพระองค์มา บรรดาธรรมาจารย์ที่เป็นฟาริสีเห็นพระองค์เสวยร่วมกับคนบาปและคนเก็บภาษี จึงถามศิษย์ของพระองค์ว่า ทำไมอาจารย์ของท่านกินอาหารกับคนเก็บภาษีและคนบาป พระเยซูเจ้าทรงได้ยินดังนั้นจึงตรัสตอบว่า คนสบายดีไม่ต้องการหมอ แต่คนเจ็บไข้ต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่เรามาเพื่อเรียกคนบาป
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอพระสถาและสันติสุขจากพระเจ้าพระบิดาของเรา และจากพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตอยู่กับท่านนะครับ บุคคลสำคัญที่ตัวบทหนังสือซามูเอลนำเสนอในวันนี้ก็คือซาอูล ประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอลเริ่มเปลี่ยนทิศทางมาตั้งแต่บทที่เก้า ยุคใหม่กำลังเริ่มต้นเป็นยุคที่ชาวอิสราเอลเริ่มมีกษัตริย์ปกครอง กษัตริย์องค์แรกของพวกเขาก็คือซาอูลบุตรของคีช คีชเป็นคนร่ำรวย พระคัมภีร์กล่าวถึง ลำดับวงตระกูลของเขาว่า เขาเป็นบุตรของอาบีเอล บุตรของเสโร บุตรของเบโครัต บุตรของอาฟิยา บุตรของคนเผ่าเบนจามิน ผู้อธิบายพระคัมภีร์ตั้งข้อสังเกตว่ามีการเอ่ยชื่อบุคคลหลายคนที่เราไม่รู้จัก คำถามก็คือทำไมพระคัมภีร์ต้องพูดถึงลำดับวงตระกูล การพูดถึงลำดับวงตระกูลมีความหมายอะไรแน่ ลำดับวงตระกูลมีความสำคัญมากในหนังสือพันธสัญญาเดิมก็เพราะ พระคัมภีร์ต้องการชี้เห็นว่าบุคคลสำคัญที่กำลังถูกกล่าวถึง มีที่มาที่ไปอย่างไร จุดกำเนิดของเขาอยู่ที่ไหนเขามาจากใคร เพราะว่า ไม่ว่าเขาจะเป็นใครก็ตามเขาเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ของชนชาติอิสราเอล ประวัติศาสตร์ช่วงนี้เริ่มต้นจากลาของคิช ที่เป็นคนร่ำรวยหายไป เขาจึงบอกลูกชายออกไปตามหา พระเจ้าทรงกระทำกับมนุษย์ที่หลงทางเช่นเดียวกัน พระองค์ทรงส่งพระบุตรของพระองค์ออกตามหา จุดเริ่มต้นของประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ก็เป็นจุดเล็กๆต่ำต้อยไม่เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไป ดูเผินๆไม่มีความสำคัญแต่อย่างใด แต่พระเจ้าทรงกระทำสิ่งน่าพิศวงในชีวิตของมนุษย์อยู่เสมอ พระองค์ทรงกระทำสิ่งที่เราไม่นึกฝัน ซาอูลออกตามหาลาของบิดาแต่กลับมา เขากลายเป็นกษัตริย์ ตอนที่เขาไปหาท่านประกาศกตั้งใจจะไปขอความช่วยเหลือจากท่าน ให้ช่วยบอกว่าลาอยู่ที่ไหน ในตอนนั้น เขาไม่มีอะไรจะให้ประกาศกเป็นการแลกเปลี่ยน แต่เมื่อพบกับประกาศกซามูเอลท่านประกาศกใช้น้ำมันเจิมเขาเป็นกษัตริย์แห่งอิสราเอล พระเจ้าทรงกระทำเช่นนี้แหละ ชีวิตของเราอยู่ในแผนการความรักของพระองค์ตลอดเวลา แม้ประชาชนชาวอิสราเอลเรียกร้องขอพระเจ้าส่งกษัตริย์มาปกครองพวกเขา แต่พวกเขาก็ยังไม่พร้อมรับสภาพใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น พวกเขาเดินทางมาไกลแล้วจะถอยกลับก็ไม่ได้ พระเจ้าต้องทำให้แผนการของพระองค์สำเร็จเป็นจริง แม้จะมีคนไม่เห็นด้วย และต้านทานพระประสงค์ของพระองค์ก็ตาม การอ่อนน้อมยอมตามธรรมพระประสงค์ของพระเจ้าไม่ใช่เรื่องง่าย มนุษย์เราต้องการให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือ แต่เมื่อพระองค์ทรงขอให้เราอ่อนน้อม ยอมอยู่ใต้อำนาจของพระองค์ เรามักจะทำตนกระด้างกระเดื่อง อยากให้พระองค์ทำตามใจเรามากกว่าที่เราจะยอมทำตามพระประสงค์ของพระองค์ ท่านผู้ฟังครับ แผนการความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรานั้นยิ่งใหญ่ แม้เราไม่อาจเข้าใจแผนการของพระองค์ทั้งหมดในเวลานี้ แต่ขอให้เรามั่นใจเถอะว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรานั้น ดีและมีประโยชน์สำหรับเราทั้งสิ้น เพราะพระเจ้ารักเรา แม้เราจะเป็นคนบาปเพียงใดก็ตาม ดังตัวอย่างจากพระวรสารที่เราฟังอ่านกันในวันนี้ ขอพระเจ้าทรงอวยพรท่านและพิทักษ์รักษาท่าน ขอพระองค์ทรงสำแดงพระพักตร์แจ่มใสต่อท่าน และโปรดปรานท่าน ขอพระองค์ทรงผินพระพักตร์มายังท่าน และประทานสันติแก่ท่านด้วยเทอญ อาเมน